เอาแล้วครับรุ่นพี่น้องมา
เป็นได้ไดฮือบ่
เป็นไงอยู่บ่
ได้ละฮือแล้วบ่ฮือได้บาดนี้
เออได้แล้วบ่ใช่ใช่ใช่
โอ้ยจับมันยากเนาะ
ใส่ใส่จานโอ
เฮ้ย จาน
้
ไปตัวนี้แหละ
เฮ้ย ได้การ
เนอะหลุดมือเลย
ใส่ใส่ใส่ นี่ โอ้เหยียบนอกเฮได้นี่ โอ้โห
เฮ้ย
คุณเราดิ
ไอ้ซ่าน แอมเฮ็ด
ตาย กำลังฉีคุย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ มาหาปลากับทีมงานพานพ่อกระเทินครับ นี่
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วท่าน เจอพานเอได้วันนี้ <laughs> บ่ได้พ่อเพิ่นดนแล้วครับ
ลืมดังนะครับลืมดัง
เบิ่งพูดนะตาแห ปลาข้าวอย่างเดียวเด้อนี่ตาแหนี่จะโหดเกิน พานแอมกำลังสร้างแหอยู่ ว่าน2 บาทสร้าง2 ชั่วโมง
ตายแล้ว
เพิ่นได้ฉายาใหม่ได้พานแอม จักโลนะพานแอด
ตัวเดียว
พานแอม หำเป็นโลสั่นป้าทุสิตาย่างคัก โอ้
เดี๋ยวจับปลาข้อใหญ่ขึ้นไปก่อน
โห
ซ้ำของมึงบ่นี่
หนอ
ซ้ำของมึงบ่จาน
คันโลนึงเหลือแต่ของกูเลยจ้า
นี่ ถึกแล้วถึกแล้ว โอ้
กิโลเมตร
อยู่ทางเทิงคือห้อนวะลงมาบ่คือหนาว
ไฟออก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 อยู่นี่
โอ้ โอ้
หนาว ว่ากันอยู่เลย
โอ้
โอ้ย
ไอแอมตัวได้นี่
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยกำหัวบ่เห็นห่าง
จู
ปรากฏบ่จาน
ปรากฏมัน
ท่านดิ เฮ้ย
ปรากฏแล้วทองนึง
แซ่บจานเอ้ย สิแกงปรากฏบ่
แข็งจ้า
อย่าเพิ่งยัดอย่าเพิ่งยัดพานแอดอย่าเพิ่งยัด พานแอดอย่าเพิ่งยัดโอ้พานแอดได้ปรากฏแล้วครับผมนี่
ปรากฏครับผม
โอ้โหมีหยังอ่ะนี่ <laughs> มีหัวปลาคอพร้อมอยู่ในของ
มีหัวปลาคอพร้อม
โอ้ปรากฏใหญ่ครับผมไปแก้หนาวบ่ครับ
หัวปลาคอดำ แก งไว้แก้หนาวครับผม
โอ้มาทานเดียววะ ปานพานหานเนาะ
โอ้คิดฮอดเพิ่นอยู่ได้หั่น
แม่นบ่ เออพานหานก็ต้องมีแนวแก้หนาวไว้น้ำได้ดิ
เพิ่นหักไปจันทร์แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ ไปแล้วไปขึ้นทุเรียนแล้วเหรอ
ขึ้นทุเรียน
เบอร์เนี่ยปรากฏ อ๋อ มาหอดได้พ่อปรากฏเลยได้การครับผม ผ่านแอดบ่ธรรมดา
แกงปลากดนี่บ่หรือสิแกงปลาค่อใหญ่
มืออย่าปลาคอเลย
ถ้าปลาคอละท้า
ปรากฏลง
ปลากดปลากด
นี
เดี๋ยว่ ถ้าปลาคอเพิ่นว่าถ้าแกงปลาคอ
หาปลาคอเอาปรากฏเก็บไว้ครับ
แก้หนาวซะก่อนครับพี่น้อง
โอ้โห มาฐานมาฐานนี
ปรากฏตัวเมื่อวานนี่เด้ว่ะ
่ ได้การได้การ
ทอดกินเหรียญ
โอ้วิวคำดิ่งพร้อม วิวคำดิ่งพี่น้อง
น้ำกูตองหมอแล้วชิเว้ย
ต้องหมอครับต้องไปเอา
โซฟา ได้การขนาดจาน โอ้ มาเบิ่งปลาถุงแยงพานแอดกันครับ
ไปกลางไว้แล้วไหล ไปพูด
โอ้ปลาปาก คุณนะ ปลาโถ หนึ่งแซบเลยครับตัวเดียวนี่ ปลายังว่าปลาขา ปลาสะแง่งบ่ บ่มีปิงตัวพานเวท บ่ได้ใส่เกงในมาได้นี่ เข่าพอแห้งได้นี่ถ้าเข่านี่ เอ็มถ้าปิงเข่าเห็นได้ได
ยำตะกะเตียน
คุณหมอครับ
เขาอยากกินตั้งแต่เตียนไหม
<laughs>
กินเลย
บ่
มันจะต้องยันออกข้างใต้
ไอ้ไก่อะไรมาเนี่ย ยกนี้
นี่อุตส่าห์
พ่อปลาแล้วครับ
โทษแล้วบ่
ปลายังพันแอด
เพิ่นว่าปลาซ่อนเพิ่นว่า
ปลาซ่อนโอ้
ปลาช่อน
คุณนะคุณนะคุณนะเบิ่งดางแฮก็ผลึกแล้วพี่น้อง จักเส้นนะครับนี่8 เส้นผมบอก
8 เส้น
ปอ
เก้าเส้น
ซื้อยังซื้อยังเฮียซื้อยัง
มีสื่อพร้อมเหรอว่า
มีครับ
มี
มียังนี่มียังโอ้ตีนโอ้
<laughs>
ตื่นตีนพันแอด
เอลบี
แล้วเพิ่นตูนครับ
เดี๋ยวพันโตนเว้ย
เจ้าของเฮียเด้ ไอ้ที่กระตือกใหญ่
ว่าไม่กี่กระตึกแปลว
มึงเด้หนาวนี่ ฟ้ากับบ่ได้
หนาวจะสั่นไอ้ไก่
เรื่องภาษีอะไรต้องหนาวหนาวก็มู่โลด
ไม่หรอ โอ้เสียบคานเลิกงานหรือเปล่าเนาะ
เดี๋ยว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้
ใจเย็นแม่นฮอดพี่หลวงพัน
โอ้
อย่าเพิ่งย่างไปทุกคนเด้อ พันเฮ็ดฮอดเสร็จแล้ว
เห็นเป็นโตเลยเมื่อกี้ดิ
เออ
โอ้เห็นเป็นโตเลยว่ะ
ยืนซะก่อนยืนซะก่อน บ่ ต้องมาหมู่เก่าว่ะ ติดตีนแล้วได้นี่
แอม2 โล
ไม่
เอาขึ้นจักเทื่อ โอ้คืออันนั้นเหรอเด้
ทันบ่ล่ะ
จักแล้วจักกี่ทันหรือบ่ทัน
เดี๋ยวมันไปถึง
แล้วซะ
โอ้เต็มขา ปลาบักเต็มเลยบักเฮง
เล่นตามบ่
ไปแล้วไปหา
เดี๋ยวอยู่เทิงอยู่เทิงมันเสียนะ
ไปหาต้องแล้วลองไปหาต้อง
เดี๋ยวคอยสิรัดไว้นี่เด้อ
มันนั่นได้มันออกเด้
แม่นบ่
มันนั่นได้
จิกตีนไว้ครับ
ขาดขาดเด็ดขาดขาดขาดเอาเมเอาเมเน็ตตีนเอาเม
โอ้
เอาเร็ว อ๋อบ่อยากใกล้เลย
ทางแห้งอีหลี
ทัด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 
ต่อ
เพราะเขาอันเหยียบมันแล้วมันอันนั้นเด้ป่า
เฮียมันเฮียอี
บ่ไอ้มันสิทางออก
ตีนซะก่อนตีนซะก่อน
โป้ทางบักแห้งหนึ่งไหมตึกตึกเลยเหรอ
ตีนซะก่อนตีนก่อน พอแล้วบ่
บ่พอแล้ว
เอาชัวร์เอาชัวร์ โอ้อย่างแห้ง
อ๋อ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มันอันน่วม หุ่มน่วม มันยากเลย
เป็นเฮ
กำลังรุ่นพี่น้องมารุ่นน้ำกันครับผม
เฮนี่เป็นเฮบางๆเอ้ย
ไส้2 โลอ่ะคิดว่านะ ใหญ่แห้งว่าทั่งขึ้นมาจะสะเทือนเพราะทั้งพี่เนาะ มันทั่งขึ้นนะ
มันออกบ่พอ
ลอง
แม่นพี่ <laughs> เลียนลงใต้อีกแล้ววะ
โอ้ย งบแหงมันเดี๋ยวนะ
แหบางเนาะ มันสิทั่งออก
โอ้มันอันนั้น โอ้เสียแล้ว
คืน
อ่า
จะไปซื้อโซพักมาแล้ว
มันกุ้มบ่ได้มันกุ้ม
มันจับบ่ได้
มันบ่ให้กุ้มเลยแอม
ต้องให้มันเงาซะก่อน
ค่อยค่อยไป
บ่มีครับขึ้นเทิงบ่ ขึ้นเทิงแล้วขึ้นเทิง
มุดว่ามึงก่อน
เฮ้อ นั่น
ยังอยู่วะยังอยู่วะ
อยู่
ยังอยู่อยู่ในแหนี่เลยนี่
นี่ไง มาใส่แล้ว
อยู่อ่ะ
ก็อยู่ใกล้บ่ แห้งคืออยู่ใกล้
ฮะอย่าว่า
ๆแม่นบ่ออกหรือบ่พี่
บ่ออกเอ็ดมันลอยไปลอยมาอยู่นี่
รวยได้เพิ่นไหลลง เฮไหลลง
ไหลลงแล้วมันอันนั้นแล้วเพราะมัน อยู่นี่นี่
แม่นไผ
ได้แล้วบ่ เฮ้อได้
อยู่บ่อยู่บ่
อยู่แล้วล่ะเมื่อยแล้วเพิ่นก็ได้พอแห้งแล้ว
เออ
อยู่
เอาแล้วครับรุ่นพี่น้องมา
เป็นได้ได
เป็นได้อยู่บ่ เออได้แล้วบ่ใช่ใช่ใช่
ได้แล้วคือจมน้ำ
โอ้ยจับมันยากเนาะ
ใส่จานโอ้
เฮ้ย
ไปตัวนี้ละ
โอ้ยจังน้อยจะไปโอ้ย
อ๋อเบิ่งหางครับผมเบิ่งหางเบิ่งหางนี่ โอ้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี
เอ้ยจังมันจะปวด
เอาไปเอาขึ้นฝั่งซะก่อนจังเบิ่ง
ตัวบ่ได้ให้ใกล้เลยเพิ่น
หางแดงเนาะ
โอ้ย
หัวด้วยจาน หัวด้วยจาน
เม็ดโตเฮาซื้อมาปล่อยไว้มื้อเช้านี่บ่ นี่โอ้ย ต่อ ใหญ่
มันเลยแหละ
ลอยขอฟังก่อนพี่น้องลอยขอฟังก่อน ได้บ่โล2,000แอด
โอ้ได้อยู่ดู
เนาะ
ซ้ำไหนซ้ำไหน
โอ้
ซ้ำไหน ซ้ำทำกูอยู่บ่
ทำมึงอยู่บ่
ทำกูนั่นแหละจานนั่นแหละ2 โลเลยเนาะ
โอ้ ได้การ คะแนนหันมาก่อนนี่นะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ได้บ่ บ่รู้ตัว เออ เอาเอียงข้างเอียงข้าง
พักลงใจเย็น
เดี๋ยวเด้อ
เลยทางพี่เอ้ยนะเป็นแปลนนี่
โอเค ไปทางพี่ทางพี่ เฮ้ย ได้การ
เด้อหลุดมือเลย
โอ้ยสิต้มปลา
อ๋อโทษ
เก็บภาพทางเทิงเก็บภาพทางเทิง
เก็บภาพพูด
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่วะนี่
เอาขวดน้ำลง
อ๋อสมกับการรอคอยอีหลีเนาะน้ำในหม้อจนแห้ง
โอ้ยแห้งสามเทื่อแห้ง
แสงสามเถื่อจังได้ปลาตัวนี้
กำบ่หุบ
โอ้โลกว่าเนาะ โลกว่าคักเลยแหละ
ประมาณโลสอง
โลสอง ใหญ่ใหญ่ครับ
สูเด้อสูเฮ็ดได้ใส่เด็ดที่แหละ
ได้การ
ใหญ่กว่าทำกูหน่อยเดียว
บื้อ
เลยบัดดู แค่มึงมาพี่แบบว่า
ทำกูหน่อยเดียวนี่
แก้เบิ่งดูว่า
นั่นนะ
ใหญ่กว่าหำกูหน่อยเดียว
ทำกูหน่อยเดียว
ซ้ำๆกัน ตั้งน้ำ
ได้การ
ได้ตั้งน้ำน่ะ มาล่างนะ
เฮ็ดเมนูกันเลยครับผมโอ้ยเอาขึ้นมาสดๆเฮ็ดกินสดๆได้การคัก
เฮ้ยสมพักไหม
คักคักคัก
เอามาและดิ
สมพักเส
ผู้นี้ใส่หม้อแล้วผู้
ได้การ
เอาอีกเอาอีกยังไรโตอยู่
เอามึงล้างตัวปลากัน
ขาวมันยังปอกเรา
นี่ครับ แกงเลยปลาค่อใหญ่แกงใส่สมพักเลยทันทีเลยปอ
จานนั่งคือไป นั่งเรื่อง ที่ท่าจะนี่แหละ
ไก่มาเทเนี่ย
สดสดกว่านี้ก็ลงไปแกงในน้ำแล้วเนาะไอแอม
ปลาเนี่ย
นี่ก็สิได้หมุดแกงในน้ำคนแล้ว
สดกว่านี้ลงไปแกงในน้ำแล้ว
ฮะ
ใครมาข้อกินแล้วหนาว
เล็กน้อยกินแล้วมันหนาว
โอ้ผมไม่ยัง พอ
ไอ้สาวถุงมาเนี่ยไอ้สาว
ตุ้มโฮมกินดอก
<laughs>
ตุ้มโฮมกินหนาว
ขั้นผู้เฒ่ากินแล้ว
มันเฮ็ดได้
หนาวก็สร้างมัน
บ่วงนี้บ่วงนี้ ได้บ่ได้
บ่มีบ่วงนี่เด้
ถ้างั้นผมสิพิงไฟกินก็ได้ <laughs> มันจะบ่หนาว
จะได้ก็จะกินได้ไหมวะ
แม่นครับ
บ่เคยกินจักเสืออยู่ดิ นั่นเลย
บู๊ย มื้อนี้เชฟคานบอกมาได้เป็นเชฟหนุ่มครับมื้อนี้
เสียบคานบอกว่าง
เชฟคานบอกว่างมื้อนี้
เลือกทานไม่มา
กินได้บ่ได้ก็สิได้งูกันละบาดนี่ล่ะ
กู้มาพริกถูบ่มีแนวตำใส่
ทุบเลยผมวะ
ทุบทุบทุบใส่ถุง
ครับทุบใส่เลยครับ ตำมะฮุ่งใส่ถุงผมกระบายมาแล้วเด้
เออ เสียบคือกัน
แม่นครับยำยำใส่ถุงใส่ถุงทุบเลย คนเอาคือลาบนี่นะ
มาแบบนี้แซ่บเบิดแหละ
แม่นครับ ข้าเขาเฮือนรถอยากติอยากหนีเลยได้เนาะ
โอ้ย ท่านกินข้าวอยู่เฮือนกินได้3 คำเท่านั้นแล้ว
<laughs> กินอยู่ป่าเด้ครับ
หวยหม้อก็จนแข็ง
จนเหลื่อมเนาะ
โอ้ยมือหน้าน่านจนเต็มหมอเอาไฟแกงมือวานมือกอดนะ
เรียบร้อย
โอ้ย
น้ำหน่อยบ่หันคือแต่ว่าน้ำเต็มหม้อ
น้อยนะ
ครับมันเมื่อยนะเนาะคือว่าแล้ว
แหเอ็นนะนี่ฮะ
นี่ครับเบิ้ง
มาใส่แง่ๆก็ได้เนาะ
วานบาทหนึ่งสางชั่วโมงหนึ่ง
ถ้าเป็นเอ็นเล็กตายละฮะจะ
กูไปเก็บแล้วได้แหกกูฮะป้าขาดละเวท
ตัวเมื่อกี้นี้ต้อง
อย่ามัน
พาแนมต้องยกเครดิตให้พานเวียดได้ตัวเมื่อกี้นี้
ซุกบ่ได้
แม่น
โว้ยเพิ่นลากเข้าแจระโดดทังใช่เลย
ข้าวที่ตายบึงตามันบ่คนละเมื่อกี้ ตาบอดอยู่วะ
อย่ามัน
บอดอยู่บ่จาน
บอกอย่ามัน
บ่จานบอดอยู่บ่
โอ้ ถามคนเอาขึ้นหมดเลย
โอ้
คนปรุงหมดเลย
มันแม่นตัวเฮาอันซื้อมาใหม่มื้อเช้านี่จะบ่ล่ะ
บ่บอกเขาซื้อมาไฟตาบอดข้างซ้าย
โอ้
หอยก็หอยบ่มีชีวิต
คอยก็ไม่สิ เอานั่นก็ได้หอยมันก็ได้
เอา
กูได้หอยเน่าซ้ำจาน
จาน เอาสิเอาหอยดีให้ซะ
เอาไปจีตะแลงไปจีตะแลง
เอาบัญชีบาททีละขึ้นก็
เกียร์สุดแล้ววะ
แล้วสุดแล้ว
จิกตีนจิกตีนบ่นี่งมครับ
เดี๋ยวเสียสิเอาอัน มองที่ไปแก่บาซิว
มุดไหลรถได้นี่
บ่ซิวอ้าวครับเนาะ
มองให้มันบ่ป่า
มันคือมิดแท้ซะ
ตามมาจากลงน้องมาอยู่พุ่น
<laughs>
ลูกพี่ว่าพวกพุทธว่างมาแล้วบอกเร็วพันตูนเท่านี้
<laughs> แล้วพันตูน
มาทำงานเลยวันนี้เอาไว้ลากรถไถรถเกี่ยวดี
งานอยู่ มาทำงานเลย
เฮียแต่ละดางมีสื่อพร้อมเลยครับนี่ <laughs> มีฮอดแล้วพันโตนเขียวมรกตแล้วก็มีหยังนะ
ยกคีรี
ยกคีรี
ยกคีรีบักตะวันฉายอะไรถึง
ทำงานเลย
หมุดบ้าเหรอ
นี่ ลงไปเหี่ยวนะโมเมนต์หยัง
กวนไปพุ่นเลย แก้เขาใจ งมไล่ไล่ไล่ไป มันสิไปอยู่หันคือเขา
บ่มี
มีแต่เฮ็ดพี่
บ่มี
ฮึ
พันเอสโปโลขึ้นมาเมื่อวานนี้กลุ่มปลาข้าวขึ้นมา ปลาใหญ่ปลาใหญ่เพิ่นเว้า ปลาจานโปจักกว่ากลุ่มปลาข้าวยังบ่จักอยู่ โอ้บักนี้บ่เข้าไปใกล้แล้วเขี่ยตายห่าเลยกู โปโลหัวกันมาเอกว่าปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าวอยู่ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวฮอดฟังกันไหม ฮอดดังกันไหมเอ้ยไอ้ฮอดก่อน
เอ้ยพ่อยังวะ หอยใหญ่วะ
หอยใหญ่ไข่แดงแดงธรรมะ
ที่ไหน
นี่ วาง
ปลาโบตีงเลย โอ้ ปลายังฮะ
ปลาสกาง
ปลาสกาง
รอดเลยสำ
โอ้โห
เธอไปกินยัง
ปลา รอดบักเลียวพันตัวเนาะบ่
เลย กูยอมแล้ว
เอาเป็นเมื่อนี้ไม่ไปขังไก่อยู่เด้อ
ผมเอาไปลากรถไถซะพี่
เอาลากรถเกี่ยวรถไถให้ผมซ่อมไปลากรถเกี่ยวรถไถ
นี่ครับ วิธีการงมปลามันต้องมีแนวแก้หนาวลอยน้ำหลังไว้น้ำเลยนี่ <laughs> สูตรพานแอดครับผม ได้กา โอ้ โอ้ยออกซ้ำ ปลาโถ
อีกตัวหนึ่งค่ะ
โอ้ โปโปโป
คนนั่นน่ะคน
บอตีนข่อยนี่เหยียบ
เ
เออ
เดี๋ยว
ตัวน้อยตัวน้อย
ฆ่าอยู่เลย
เดี๋ยวเลย อยู่ เออนั่งงามตีนเลย
เล็บออกหมดแล้วพี่ เฮ้ยมันคือทึ่งพี่
ตัวใหญ่บ่
โอ้โหเบิ่งวิธีการงมหน้าลอยอ่องหลองอ่องหลอง
เริ่มมันออก
วางอะไรวางอะไร
วางเลย
มันแห่ปวดหัวพื้นไม่ลงมา การหมุนแค่จาน จาน
บึบ เดี๋ยวให้แอดมาเอาก่อนแอดคอยเหยียบในงามตีน
ปลายัง
ปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อยคือสีฟ้าแฮมนะ
จักนอกแห่บ่วะ
ใหญ่แท้
อยู่บ่แอม โทษได้ในตีนซ้ายขานั่นแหละ
ปลาเทียนน้อยปลาเทียนน้อย
งามตีนเลย อยู่แม่นบ่
ก็จะไปก็ไปตอนนี้แหละ
โอ
ปลาเทียนน้อยปลาเทียนน้อยจาน
้ ใส่ใส่ใส่ นี่ โอ้เหยียบนอกแห่ได้นี่
ธรรมดาธรรมดา
แก้มได้บ่
มันคือกิ๊กมาดูมาดู
โอ้
ข้าคนเราดิเฮ้
บ่ได้ซ้ำ แอมเฮ็ดเล่น
ย ห่างเอ้ย ตาย
กำลังสีคุย อยู่บ่เฮ้ย
ฮะเต้นกระท้อง
เฮ้ย อ๋อ ออกบ่ฮะ
บ่ค่าทางเต้นค่าทางเต้นบ่ขึ้นมาครับ
คาอยู่ยังคาอยู่ปลาตะเพียนใส่เอกปลายังเฮ้ย ปลายังเพี้ยนอยู่บ่
อยู่
ปลาอย่างจาน
เพี้ยนนั่นแหละ
ใหญ่บ่ ใหญ่กว่าของไอ้แอมอยู่บ่
มันตาย
เกือบสำคัญหมดละ
โอ
สามทำลูกพี่อย่ามาลูก้น้อง สามทำลูกพี่เป็นโล่เลยลูกน้อง
โอ้รายการครับผม
เฮ็ดรุดมือไปได้อายเขาได้ถึงลูกพี่ลูกน้องไหน โอ้ยตัวลูกพี่หลาให้รุดหลา
นี่
เก็บถึงกลางมันถลอกถลอกดอก
เรียบร้อยนี่ได้การเลย
อายคือรุดไปลูกพี่ลูกน้องอายเขาได้ลูกน้อง
นี่ละของแท้
ถึงมั่ง
นี่ละ ชัว
คือถึงมั่ง
ตัวไอ้แอมตัวน้าโดดลงหรือคาอยู่ฮะ
บัวจ้ะ
ค่าตรงค่าตรง
คาตรงแล้วจังไปเอาก็ได้บ่ไปสับไป
เอาขึ้นไป
อันนี้เอาจากโบกนะแม่
ผมว่าเขากินแล้ว
บ่นี่อันนี้เนี่ยน้ำขุ่นๆนี่นะ
วางไว้นี่ก่อนพี่เฮ้
ไอ้แอมชิมดูลูกพี่
อันนี้กาแฟจากบวก
กาแฟได้ฮะกาแฟได้
เอาขึ้นไปเอาดินี่ดิ แกงปลาผมทั้ง
ฮาเนตเอาแม่ครับ
คำโป้มอีกแล้ว
คำโป้แม่ครับ
คนงานแบบคือบ่มา
คำโป้นะแม่จานวะ
ครับผม
นี่ครับโอ้ยก้อยปลา
คือบ่มากินข้าว
ต้มปลาคอใหญ่ได้การ นะครับหาขึ้นมาได้กินสดๆเลยสดกว่านี้ต้องไปแกงในน้ำแล้วล่ะ
แมนแมนแมน
พาแนมครับ
จมยังเป็นยัง
เชิญครับ โอ้โห โอ้ดา
มากินปลาค่อน้อยนี่
นะ
ซ้ำหำมึงอะแหละ
หาใส่บ่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โนไม่จาน
เฮ้ย
หาได้อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ปานบังไฟแสนแท้
แบบสิ
โอ้ย
ต้องแนวนี้
ได้การ คาเชฟคานเพื่อนสดนี่เพื่อนสดปานบังไฟหุ่นไหน เอ้ยเชฟคานฮะ แซ่บเหมือนกันครับผมโอ้คัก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  เนี่ยเกี่ยข้าวก็อย่าให้ขาดเพื่อนว่าโอ้เกือบความ
ทำเป็นซอกเอาไหม
ครับ ผมก็เลาะมายิงกระปอมครับ มาพ่อวงเข่าเพื่อนแวะกินเลยผมก็ได้ <laughs>
มันใส่มันก็
ได้การ
บ่แซ่บเลยปลา
ไล่ดีกว่าฝูงบินต่ำ
มันมีใส่มีตับอยู่
เอ้ยลงมาลงมา
บ่พื้นเมื่อใส่มันก็บ่แซ่บเลยปลาคอวะ
ครับผมครับผม
แม่ได้การ
ฝูงบินต่ำไล่ดีกว่า
แซ่บแซ่บ
หมดแล้ว
มันมีตับพร้อมเลยมีบีพร้อมเลยเจ้ากินละ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ดูนะ
แจ่วจำเนี่ยว่าแจ่วเนี่ย
เอาลองไข่
สุดยอดเลยแจ่ว
ไข่ปลาคอนะ
ไม่นั่นละ ต้องใส่เราแดงเมาแล้วเราแดง
กู
พ่อจะผับ
กินข้าวไปที่จะ
กินข้าวยังนี่ข้าวเที่ยงวะ
เขาเที่ยงจะโมงนี่
ข้าวเที่ยงหรือข้าวแลง
3:42
<laughs>
ยังไง
ทูเขาเที่ยงกูเขาเศร้าได้ไหนได้
หลวงพ่อไอ้ไก่สั่นตั้งแต่อยู่ใต้น้ำแล้ว <laughs> สั่นหิว
เดี๋ยว
ลูกพี่นี่คัดผ้าเข่าแท้นี่
โอ้บอเพิ่งกำลังคุยกับอันผู้สาวอยู่ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้
น้องนี่คือคัดผ้าเข่าแท้เลย
เยียดได้เห็ดปลาเรื่องมือจ้ะ
ที่นางมามันนะ
เออ เยียดแหละ
พาแนมครับ ตอนแรกพาจี้เขาเนี่ยเด้อเดี๋ยวสิลงมายามมานะตอนแรกนะ <laughs> บ้านพันแอดเหรอวะ โอเค
แล้วมันก็สั่งคอนเทนต์มัน
เราจี้เขาอันต้องจี้ไปฝากเลยดึกหลาย
ต้องไปหรอก
ครับครับไอ้
ได้ไปกินดึกแหละ
เขาจีเด้อ
พานแอมเพิ่นมีคอนเทนต์ทุกคืนได้แม่นวะพานแอด
นี่
มีเนาะ
กระสันเนาะ
เพื่อสิคิดแล้วก็มือใหม่
กระสันนอนมารับ
โอ้ได้ เจอกันตอนแรกเจอกันตอนแรก ผมว่าอยู่เชฟคานหายไปใส่แรงมาเหรอแวบลงมาโลดเชฟคานก็ได้
<laughs> เพิ่นลงมาพี่แหละ
<laughs> หายตัวดุขนาดเชฟคานช่วงนี้
บางเทื่อ
โอเคครับพี่น้องไหม
เพิ่นเอาอันป้องมาฝาก
โอ้ มือละป้องน้อยป้องน้อยวะ
มีงานหลายเด้ออยู่พี่
<laughs> ครับผม
งานเต็มด้วยจ้ะ
แซ่บๆน้ำกันครับผม นี่บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม
เอามะเขือฮะ
นี่ครับ
มะเขือให้ทุงฮะเวท
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิลงไปหาปลากันต่อครับพี่น้องรอชมกันครับบรรยากาศกับทีมงานพานพอกระเทินเพิ่นว่า
ไม่ใช่เดียวละ
นี่นำทีมโดยพานแอด
หมดแล้วหน่วยนึงแต่ไม่กิน
คำเขาใหญ่คำเขาสาวกับปั้นนี่เจ้ากินได้หนอเจ้าก็ได้โอ้เกิน
คืออีสานบ้านเฮา
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเฮาสิลงลุยอีกยกหนึ่งครับผมพี่น้องรอชมครับผมนี่พานเวทพร้อมแล้ว นี่พานแอดนำร่องแล้วพานแอดบอกบ่ยอม เห็นปลาคอใหญ่อีกตัวหนึ่งว่าท่าน รอชมกันครับผมคุณหนอเบย <laughs> มีสูตรอีก เขาเลยบ่
เดี๋ยวก็ซักเผื่อมันสิโหเลย อย่างจัดการกินอันนั้นรถ
แค่แหแค่แหพี่น้อง ตีนดางเลาะตีนดางเลยบ่
กินทางรถ
อ้อมเขาพุ่นบ่
ออกมาเลย
เต้นนะไหมเต้นดงออกนะไหม คือมิดแท้
ติ้นติ้นติ้น
ฮะ
ในด่างก็จักดอก
หมุนตีนดางบ่จัก เข้าเพอแล้วฟั่วออกคอ